ถ้าผมบอกคุณว่าเราจะเริ่มต้นธุรกิจจากแปลงผักเล็กๆแปลงหนึ่งเนี่ยแต่เราจะสร้างธุรกิจให้เติบโตไปในระดับประเทศได้คุณคงไม่เชื่อใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วกับธุรกิจที่มีชื่อว่าโอ้กะจู๋ปัจจุบันมียอดขายเป็นพันล้านนะครับแล้วก็กำลังเตรียมเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยโอ้กะจู๋มีเรื่องราวที่ไปที่มายังไงบริหารธุรกิจยังไงทำไมถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้และเราจะสามารถถอดบทเรียนและเรียนรู้เรื่องราวของโอ้กะจู๋ยังไงได้บ้างทั้งหมดนี้วันนี้ผม NopPongsatorn จะเล่าให้ฟังครับ Business Trip ดูงานที่ประเทศจีนครั้งที่สองเปิดแล้วนะครับในครั้งนี้เราจะไปดูธุรกิจหลากหลายที่เข้มข้นมากกว่าเดิมเริ่มต้นจากเทรนด์อีคอมเมิร์ซขายของออนไลน์จากพี่ใหญ่อย่างอาลีบาบาเราได้รับเกียรติจาก Alibaba Headquarter นะครับเข้าไปดูงานถึงภายในแล้วก็แชร์ insight ว่าโลกของการขายของออนไลน์ในอีก ห้า ปี สิบ ปีจะเป็นยังไงและตามมาด้วยอีกหลายสิบธุรกิจนะครับที่เติบโตมาแรงมากๆในประเทศจีนไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าจากยอดขายแค่ไม่เท่าไหร่กลายเป็นยอดขายเป็นพันล้านหยวนหรือประมาณ ห้าพัน ล้านบาทเนี่ยในปีเดียวเพราะเขาเปลี่ยนกลยุทธ์มาเกาะกระแสแล้วก็จับวิธีในการทำ live commerce ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้อย่างประสบความสำเร็จซึ่งไม่ใช่แค่แบรนด์เดียวนะครับแต่ในทริปนี้จะได้มีโอกาสไปดูเป็นสิบ สิบแบรนด์สิบ สิบ บริษัทไม่ว่าจะเป็นหมวดอาหารแฟชั่นหรือว่าหมวดอื่นๆและครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้รับเกียรติจากเมืองหางโจวให้เข้าไปดูห้างไลฟ์สดในวันร่วมพิธีเปิดเลยซึ่งเบื้องหลังวิธีการวางระบบการไลฟ์วิธีการวางระบบ commerce ของเขามันเป็นยังไงบ้างนั่นคือสิ่งที่คนที่ไปในครั้งที่หนึ่งมาเนี่ยประทับใจมากๆนะครับและในครั้งนี้เปิดกันเป็นครั้งที่สองแล้วครั้งนี้เดินทางไปกับคุณเปียกบุญชัยลิ่มอติบูลนะครับที่ปรึกษาสถานทูตไทยในประเทศจีนที่เป็นคนให้คำแนะนำธุรกิจไทยที่ไปบุกในจีนจากประสบการณ์ของผมที่ไปดูงานมาเองครั้งที่แล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าจีนเป็นผู้นำเทรนด์การขายออนไลน์ commerce ของประเทศไทยอย่างแน่นอนฉะนั้นทริปนี้จะเหมือนกับพาคุณไปนั่ง time machine เพื่อดูให้เห็นในอนาคตว่าอีกสามปีข้างหน้าประเทศไทยจะมีการแข่งขันในโลกของการไลฟ์ในโลกของอีคอมเมิร์ซเป็นยังไงบ้างและกลับมาคุณจะได้เตรียมตัวได้ถูกอย่างแน่นอนทริปนี้คุณจะได้ร่วมเดินทางไปกับผมและคุณเปียกพร้อมกับผู้ร่วมเดินทางในคณะคนอื่นๆและเข้าร่วม community ของพวกเรานะครับที่ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจคุณในอนาคตอย่างแน่นอนถ้าสนใจไปด้วยกันในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดและลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับครั้งที่แล้วเปิดมาแล้วเต็มเร็วมากใครที่พลาดไม่ได้ไปในครั้งที่แล้วครั้งนี้อย่าลืมรีบลงทะเบียนและพบกันที่ประเทศจีนครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งเราสอนเสร็จแล้วเราเสียดายนะครับที่ความรู้ดีๆมันถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบฉะนั้นวันนี้เลยเป็นที่มาครับที่เอา case study กรณีศึกษาที่น่าสนใจเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังในช่องนี้ฉะนั้นก่อนไปฟังนะครับอย่าลืม subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับซีรีส์ที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับคือซีรีส์ที่มีชื่อว่า CaseBaseLearning เป็นรูปแบบการเรียนอย่างหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงมากๆของหลักสูตรผู้บริหารอย่าง เอ็กซ์ เอ็ม บี เอ ที่เอากรณีศึกษาของธุรกิจจริงๆมาวางแล้วก็มาวิเคราะห์ให้ฟังเป็นโมเดลแล้วก็ framework พาคุณเล่าย้อนกลับไปถึงสถานการณ์ต่างๆของธุรกิจที่เป็นกรณีศึกษาของเราแล้วให้คุณลองสวมหมวกเสมือนกับว่าคุณเป็นผู้บริหารของธุรกิจนั้นๆว่าถ้าเป็นคุณเจอสถานการณ์แบบนี้คุณจะทำและคุณจะตัดสินใจยังไงซึ่งที่ผ่านมาก็มีมาหลายแบรนด์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Tesla บี วาย ดี หรือแม้กระทั่งมี่เสวียนะครับก็ถ้าสนใจอยากกลับไปฟังตอนเก่าๆก็ตามไปฟังกันได้ใน playlist ที่ชื่อว่า CaseBaseLearning ในวันนี้เป็นเรื่องราวของแบรนด์ไทยบ้างครับที่ชื่อว่าโอ้กะจู๋สำหรับเรื่องราวของโอ้กะจู๋นี้นะครับเราก็ต้องเล่าย้อนกลับไปถึงสองในสามผู้ก่อตั้งของธุรกิจนี้ครับมีชื่อว่าคุณอูกับคุณโจก็เลยเป็นที่มาของโอ้กะโจแล้วก็ผวนมาเป็นคำว่าโอ้กะจู๋นะครับจริงๆแล้วผู้ก่อตั้งมีสามคนคือคุณอูคุณโจและคุณตองคุณอูกับคุณโจผู้ก่อตั้งร้านนี้ครับเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กเกิดมาในครอบครัวเกษตรกรในต่างจังหวัดนะครับพอช่วงมัธยมเนี่ยก็เรียนสายวิทย์ด้วยกันครับทีนี้พอเข้าถึงม ห้าที่โรงเรียนเนี่ยก็มีการพาไป Open House นะครับไปดูงานที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ไปดูงานที่คณะต่างๆนะครับตั้งแต่คณะบริหารจนไปถึงคณะเกษตรซึ่งณเวลานั้นเองครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้คุณโจ้เนี่ยเลือกเรียนนะครับในคณะเกษตรแล้วก็คุณอูเนี่ยก็เรียนในสาขาการตลาดที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับทีนี้พอทั้งคู่จบมานะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ได้ตัดสินใจทำธุรกิจร่วมกันโดยปรึกษากับคุณพ่อนะครับแล้วคุณพ่อก็เลยตัดสินใจอ่ะให้ที่ดินมาแปลงหนึ่งและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการปลูกผักของทั้งสองคนนะครับโดยสวนที่มีชื่อว่าโอ้กะจู๋ก็มาจากชื่ออูกับโจ้นั่นเองแน่นอนครับว่าในช่วงแรกๆของธุรกิจเนี่ยทุกอย่างไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสิ่งที่น่าสนใจก็คือโมเดลธุรกิจของสวนผักโอ้กะจู๋นี้นะครับเป็นโมเดลธุรกิจที่ผลิตผักขึ้นมาแล้วก็ทำสองอย่างครับเพื่อที่จะมีรายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงธุรกิจหนึ่งก็คือขายเองสองก็คือส่งให้ตามร้านต่างๆที่ต้องการผักคือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับเขาได้กู้ยืมเงินจากคุณพ่อมาเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทเพื่อที่จะเปิดคาเฟ่เล็กๆครับโดยใช้รถยนต์เก่าคันหนึ่งกับที่นั่งนะครับก็ทำเป็นโต๊ะไม้จำนวนสิบโต๊ะเป็นคาเฟ่เล็กๆครับที่เปิดขึ้นมาตรงบริเวณสวนผักโอ้กะจู๋นี่แหละแล้วขึ้นชื่อว่าคาเฟ่ก็ขายอะไรครับกาแฟกับสลัดผักแน่นอนชื่อที่เขาใช้คือชื่อเดียวกันกับสวนผักก็คือชื่อโอ้กะจู๋แต่จากปริมาณจำนวนลูกค้าที่เดินเข้ามาในคาเฟ่เนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับฉะนั้นทำให้รายได้หลักนะครับรายได้ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นการส่งผักไปขายตามร้านต่างๆอยู่ดีแต่ถึงแม้จะมีคาเฟ่นะครับก็ไม่ได้ทำให้ยอดขายของเขาเนี่ยเติบโตขึ้นมากกว่าเดิมเท่าไหร่เลยทีนี้ใจความสำคัญอยู่ตรงนี้ครับถ้าถามว่าทำไมโอ้กะจู๋ถึงเติบโตขึ้นมาแล้วก็นั่งอยู่ในใจลูกค้าได้เนี่ยจริงๆแล้วคำตอบก็คือมันมาจาก vision แล้วก็ความตั้งใจของผู้ก่อตั้งครับคุณโจ้จิรายุนะครับหนึ่งในผู้ก่อตั้งเนี่ยก็เคยกล่าวไว้นะครับในบทสัมภาษณ์ว่าสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจของโอ้กะจู๋เนี่ยก็คือความใส่ใจเสมือนกับว่าคนที่มากินเป็นหนึ่งในครอบครัวคือทุกจานมันจะต้องมีความสดความสะอาดแล้วก็เสิร์ฟจานโตๆซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะร้านนะครับบางคนอาจจะบอกว่าสามเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ทุกร้านเขาก็ทำไม่ใช่หรอแต่สิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับจุดเปลี่ยนของโอ้กะจู๋เลยก็คือการที่โอ้กะจู๋พยายามที่จะทำให้ลูกค้าที่มากินที่คาเฟ่แห่งนี้เนี่ยได้เห็นนะครับถึงกระบวนการตั้งแต่การปลูกการเก็บเกี่ยวแล้วก็การเอามาทำเป็นอาหารให้ทานทั้งหมดนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะตอกย้ำคำว่าผักที่เก็บจากแปลงสดๆขึ้นมาเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ครับในทุกร้านอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ก็ตามเรารู้ไหมว่าเขาทำอร่อยเรารู้ถูกไหมเรารู้ไหมว่าเขาใช้ของสดที่มาจาก ผักมาจากแปลงตรงๆเลย เราอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้ แต่นั่นคือสิ่งที่เป็นจุดขายของโอ้กะจู๋ครับ เมื่อในวันนี้เรามีคาเฟ่เล็กๆอยู่ข้างๆสวนผักของเรา จุดเด่นจุดขายของเราก็คือการทำให้คนได้เห็นว่านี่คือผักที่เราปลูกแล้วมันก็ถูกเอามาทำเป็นอาหารที่อยู่ในจานของคุณเนี่ย ซึ่งความตั้งใจของโอ้กะจู๋นะครับ นั่นก็คือจะทำให้ผักที่ถูกเก็บออกมาจากแปลงเนี่ยเข้าไปอยู่บนจานของลูกค้าได้ไม่เกิน ยี่สิบแปด ชั่วโมง แม้กระทั่งสาขาในกรุงเทพก็ตามนะครับ ซึ่งอันนั้นคือ part ที่เขาเติบโตแล้วเนาะ แต่ว่าใน part ตอนแรกครับตอนที่มีคาเฟ่อยู่ข้างๆสวนผัก นั่นคือจุดที่ทำให้ลูกค้าสามารถที่จะซึมซับแล้วก็เข้าใจเรื่องราวตรงนี้ได้ ภาษาการตลาดเรียกว่า differentiate นะครับ ก็คือความแตกต่างที่ทำให้โอ้กะจู๋เริ่มมีความแตกต่างจากร้านอื่นๆ และแน่นอนผู้บริโภคลูกค้าก็เป็นคนที่มากินเสร็จแล้วลูกค้าคิดได้ครับว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เหมือนที่เราเคยได้ยินกันใช่ไหมครับ พูดเป็นร้อยคำก็ไม่เท่ากับทำให้เห็นด้วยตา นั่นคือสิ่งที่โอ้กะจู๋ทำครับ และนั่นคือสิ่งที่ผู้บริโภคลูกค้าเห็นด้วยตา พอเห็นด้วยตาก็ซึมซับด้วยใจ เวลาคนไปบอกคนอื่นต่อ เวลาคนมาเที่ยวเชียงใหม่ เฮ้ยอยากกินร้านอะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้กะจู๋ก็จะกลายเป็นชื่อแรกๆที่คนพูดถึง เป็นชื่อแรกๆที่คนนึกถึงเวลาที่จะพาใครสักคนไปกิน อยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ อยากจะพาคนในครอบครัว พาแขกบ้านแขกเมืองไปกิน ก็กลายเป็นร้านที่คนเริ่มนึกถึง ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นไปตามที่คุณอูหนึ่งในผู้ก่อตั้งเนี่ยก็เคยกล่าวไว้เหมือนกัน ว่าแม่เนี่ยเป็นเหมือนเสาหลักของครอบครัว เมื่อเปิดร้านอาหารก็อยากจะทำให้ทุกจานมีคุณภาพมันดีเหมือนกับแม่ตั้งใจทำให้ลูกทาน จนเกิดเป็นสโลแกนว่าโอ้กะจู๋ปลูกผักเพราะรักแม่ ให้เปรียบเสมือนลูกค้าเป็นคนในครอบครัว เพราะว่าถ้ารักกันครั้งหนึ่งแล้วก็รักกันไปยาวๆ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับโอ้กะจู๋นะครับก็คือเวลาที่ลูกค้าเข้ามาเป็นลูกค้าครั้งแรกแล้วเนี่ยก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า retention นะครับภาษาการตลาด retention แปลว่าการกลับมาซื้อซ้ำได้อย่างไม่ยากเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับเราเรียกว่าการทำแบรนด์สำหรับธุรกิจที่ทำการตลาด คุณอยากได้ลูกค้าใหม่ในอีกครั้งหนึ่งคุณต้องทำการตลาดในอีกครั้งหนึ่งแต่สำหรับธุรกิจที่ทำแบรนด์ได้ดี นั่นคือเอาตัวเองไปนั่งอยู่ในใจลูกค้าได้ คุณจะทำการตลาดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวก็เกินพอ เพราะแต่ละครั้งที่ตามมาลูกค้าจะกลับมาหาคุณด้วยตัวเองโดยที่คุณไม่ได้เสียเงินสักบาทเลย และถ้าคุณทำแบรนด์ได้อย่างดีพอ ลูกค้าเหล่านั้นแหละครับจะกลายเป็น top sales จะกลายเป็นคนที่ไปชวนลูกค้าคนอื่น เข้ามาหาคุณที่ร้านด้วยตัวเอง โดยที่คุณไม่ได้เสียเงินสักบาทเช่นกัน กลับมาที่เรื่องราวของโอ้กะจู๋ครับจากวันนั้นนะครับโอ้กะจู๋ก็เริ่มเติบโตนะครับแล้วก็เริ่มขายดีจนตอนนั้นผักของเขาเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องส่งไปให้คนนอกละแค่ทำมาเป็นวัตถุดิบผลิตในร้านเองเนี่ยก็แทบจะไม่พอแล้ว ก็เลยทำให้เขามีความคิดที่อยากจะขยายธุรกิจครับทำให้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยก็ได้เปิดสาขาที่สองขึ้นในเชียงใหม่เช่นเดียวกัน โดยจุดสำคัญที่สามารถขยายสาขาได้อย่างรวดเร็วนะครับก็คือมีการวางระบบของธุรกิจทำให้ทุกสิ่งที่ flow ทุกสิ่งที่เป็นไปได้ดีในสาขาแรกก็แทบจะ duplicate นะครับออกมาในสาขาที่สอง แน่นอนว่ามีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ปรับปรุงกันเพิ่ม แต่ว่าจากการที่ทำสาขาแรกมาได้ดีแล้ว เขาสองคนวางระบบจนสามารถถอดสูตรความสำเร็จของสาขาแรก แล้วก็ duplicate หรือว่า Copy มาไว้ในสาขาที่สอง แล้วก็ต่อไปในสาขาที่กรุงเทพมหานคร จนสามารถ Copy และ duplicate แบบนี้ออกไปเป็นหลาย ๆ สาขาต่อไปได้ ซึ่งนั่นก็เลยเป็นที่มานะครับที่ Ptt โอ อาร์ ได้เข้ามาเลือกลงทุนกับธุรกิจโอ้กะจู๋ในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในวันนี้นะครับที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยโอ้กะจู๋สามารถทำแบบนี้นะครับคือ duplicate ความสำเร็จในแต่ละสาขาออกไปแล้วก็สามารถขยายจนมีเติบโตจนถึง ยี่สิบหก สาขาได้มีจุดหนึ่งที่ผมสนใจนะครับนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของคุณอู๋ที่หลายคนเนี่ยถามว่าเอ๊ะเราเคยได้ยินว่าถ้าทำธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยมันไม่ดีอย่าทำเลยนะธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวจะเสียกันภายหลังเปล่าๆแต่คุณอู๋ตอบอย่างหนักแน่นนะครับว่าไม่เรื่องนี้ไม่ถูกต้องถ้าเราเชื่อกันมากพอในระหว่างเพื่อนไม่คิดร้ายต่อกันขีดเส้นใต้คำว่าไม่คิดร้ายต่อกันนะครับอาจจะมีบ้างครับที่ความคิดเห็นขัดแย้งกันในการตัดสินใจครั้งต่างๆแต่ถ้าสมมติเราทุกคนก็รู้ว่าที่ความคิดเห็นขัดแย้งกันเพราะต่างคนก็ต่างอยากจะทำให้บริษัททำให้ปลายทางของเรานั้นดีที่สุดเราแบ่งหน้าที่กันชัดเจนเคารพการตัดสินใจในขอบเขตของแต่ละฝ่ายผมคิดว่าเรื่องนี้คือสิ่งที่ต้องขีดเส้นใต้นะครับขอบเขตของแต่ละฝ่าย หลายคนรวมตัวกับเพื่อนทำธุรกิจกันไม่ได้มีขอบเขตตรงนี้ในกรณีของโอ้กะจู๋นี่ชัดเจนนะครับใครดูแลเรื่องการตลาดใครดูแลเรื่อง supply ใครดูแลเรื่องร้านฉะนั้นต่างคนต่างออกความคิดเห็นได้แต่ว่าคนที่เป็นคนตัดสินใจสูงสุดในเรื่องนั้นๆก็จะเป็นคน take control เป็นคน take risk หรือว่าประเมินความเสี่ยงแล้วก็ตัดสินใจเอาความเห็นของเพื่อนซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับเรามาเป็นหนึ่งในตัวแปรครับมาเป็นหนึ่งในสิ่งที่ต้องคิดแต่สุดท้ายเรื่องที่เรามีภาระความรับผิดชอบในขอบเขตนี้เราก็เป็นคนตัดสินใจมันก็จะทำให้ไม่ทะเลาะกันบานปลายเหมือนกับเรื่องราวของโอ้กะจู๋ครับที่ในตอนแรกที่มีเพียงแปลงผักเล็กๆเนี่ยมันมีปัญหาที่เข้ามาหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านแล้วขายไม่ออกมีพายุมีฝนมีน้ำท่วมจนผักเสียหายทั้งหมดนั้นคือเรื่องราวที่แน่นอนละจะมองให้มันมีปัญหาก็มีได้แต่พวกเขาก็มองว่ามันคือปัญหาที่ทุกธุรกิจต้องเจอไม่ใช่หรอแล้วศึกภายนอกที่มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเราจะมีปัญหากับศึกภายในกันแค่นี้ทำไมทีนี้ถ้าถามผมว่าเราสามารถถอดบทเรียนอะไรของโอ้กะจู๋นะครับเข้ามาเพื่อเป็นบทเรียนในการเรียนรู้เรื่องราวของธุรกิจโอ้กะจู๋ให้กับพวกเราได้ก็อาจจะเปรียบเทียบได้เหมือนกับขั้นตอนในการปลูกผักนะครับซึ่งก็แบ่งเป็นขั้นตอนแรกนั่นก็คือการเพาะต้นกล้าการเพาะต้นกล้าก็เหมือนกับการหว่านต้นอ่อนดูครับว่าต้นไหนที่มีโอกาสเติบโตมาต้นไหนที่น่าจะดูแข็งแรงที่สุดเพื่อเลือกต้นกล้าที่แข็งแรงที่สุดเนี่ยไปปลูกในแปลงใหญ่ต่อไปซึ่งก็เหมือนกับสูตรความสำเร็จของโอ้กะจู๋นะครับจุดเริ่มต้นของธุรกิจเป็นแค่โรงเรือนขนาดเล็กนะครับขนาดหกคูณสามสิบเมตรแล้วลองผิดลองถูกกับการปลูกผักอยู่ในแปลงนี้กว่าสองปีจนคิดว่าแข็งแรงพอแล้วจึงค่อยๆขยายธุรกิจต่อไปเรื่อยๆและขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการดูแลรักษาแน่นอนว่าในการปลูกผักเนี่ยเรามักจะเจอเหตุการณ์ต่างๆที่เราควบคุมไม่ได้เช่นสภาพอากาศวัชพืชแล้วก็โรคพืชต่างๆครับฉะนั้นคนที่ปลูกก็ต้องรดน้ำให้ปุ๋ยกำจัดวัชพืชกำจัดโรคพืชด้วยวิธีต่างๆตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแน่นอนว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จมันไม่มีการบอกได้ว่าวันไหนต้องทำอะไรอย่างเป๊ะๆเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็ต้องแก้ปัญหาไปตามหน้างานธุรกิจก็เช่นกันครับเราก็ต้องแก้เกมกันไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งถึงแม้ว่าการปลูกบางครั้งมันจะล้มเหลวนะครับตัวที่เราพยายามปลูกขึ้นมามันจะตายแต่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าแปลงผักหรือธุรกิจของคุณเนี่ยมันล้มเหลวไปซะทีเดียว คำถามสำคัญมันคือคุณได้เรียนรู้อะไรจากต้นที่มันเพิ่งตายไปหรือว่าเพิ่งผิดพลาดไปบ้างล่ะแล้วคุณจะปลูกต้นใหม่ยังไงให้มันสามารถเติบโตขึ้นมาได้และขั้นตอนที่สามคือเรื่องของการเก็บเกี่ยวครับในขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าสำหรับสวนผักของโอ้กะจู๋คุณก็ต้องให้คนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มาดำเนินการไม่งั้นสิ่งที่ตั้งใจเพาะพันธุ์มาตั้งแต่แรกมันก็อาจจะไม่สามารถออกไปสู่ลูกค้าได้ในแง่ของการบริหารโอ้กะจู๋มองเรื่องนี้เหมือนกับเรื่องของคนที่บริหารในบริษัทครับการหาคนรุ่นใหม่การหาคนที่เก่งๆคนที่กล้าออกความคิดเห็นตั้งแต่สำนักงานใหญ่จนไปถึงพนักงานที่อยู่ที่หน้าร้านครับทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นปัจจัยสำคัญเพราะนั่นคือขั้นตอนสุดท้ายในการส่งมอบคุณค่าให้กับลูกค้าซึ่งก็จะนำมาสู่ขั้นตอนที่สี่ครับคือการส่งมอบถึงมือลูกค้าในขั้นตอนนี้โอ้กะจู๋บอกว่าเราต้องรู้ให้ได้ว่าลูกค้าของเราคือใครเมื่อเรารู้แล้วว่าลูกค้าของเราคือใครเราจะตอบได้ว่าเรามีวิธียังไงที่จะดูแลลูกค้าของเราให้ดีได้บ้างซึ่งถ้าเราเอาเรื่องนี้เป็นสารตั้งต้นนะครับจริงๆแล้วคุณแทบจะไม่จำเป็นต้องเขียนกฎบัตรพนักงานไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนกฎการลงโทษของบริษัทเลยว่าทำอะไรให้ลูกค้าถึงจะโดนลงโทษทำอะไรให้ลูกค้าถึงจะได้รับคำชมเพราะถ้าทุกคนมีเป้าหมายมี aiming ไปที่ที่เดียวกันนั่นคือรู้ว่าลูกค้าเป็นใครรู้ว่าเรากำลังทำอะไรให้ลูกค้าความคิดการแก้ปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าของทุกๆคนพนักงานไม่ว่าจะเป็นที่สำนักงานใหญ่ผู้บริหารหรือแม้กระทั่งพนักงานที่อยู่หน้าร้านมันจะออกมาได้ด้วยตัวเองและทั้งหมดนี้คือบทเรียนนะครับที่เราได้เรียนรู้จากสวนผักโอ้กะจู๋ปลูกผักเพราะรักแม่จากความตั้งใจของผู้ชายสามคนครับที่เริ่มต้นจากแปลงผักเล็กๆแปลงเดียวจนวันนี้ยอดขายเป็นพันล้านแล้วและผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นกำลังใจให้ธุรกิจนี้เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ประสบความสำเร็จต่อไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับและวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คุณถ้าคุณคือผู้บริหารของโอ้กะจู๋ครับในวันที่สวนผักของคุณเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่แล้วคุณกำลังจะขยายสาขาไปทั่วประเทศภายใต้คอนเซปต์เดิมครับจากฟาร์มจนไปถึงจานลูกค้าจะต้องได้รับการเก็บเกี่ยวขนส่งและทำอาหารภายใน ยี่สิบแปด ชั่วโมงคำถามคือถ้าเป็นคุณคุณจะวางแผนในการบริหารจัดการเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ยังไงใครที่กำลังจะทำธุรกิจหรือบางคนอาจจะบอกว่าชวนแฟนทำธุรกิจตั้งนานแล้วนะครับไม่เคยได้คุยกันต่อสักทีนะครับลองเอาวิดีโอนี้ให้เขาฟังแล้วก็ลองคิด discuss กับเขาดูว่าถ้าเป็นเราเรื่องนี้คือโจทย์ท้าทายของธุรกิจนี่คือจุดชี้เป็นชี้ตายเลยนะครับว่าธุรกิจคุณจะสเกลได้หรือไม่ได้คำถามคือวันนั้นถ้าคุณลองสวมหมวกเป็นผู้บริหารของโอ้กะจู๋คุณจะวางแผนทำเรื่องนี้อย่างไรสำหรับใครที่ตอบคำถามเรื่องนี้ได้ถูกนะครับแล้วก็โดนใจทีมงานที่สุดเนี่ยเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อหลังไมค์ไปส่งรางวัลไปให้และถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดในโลกเลยนั่นก็คือการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยครับมันจะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปวิดีโอนี้ของเรามากขึ้นและตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ join Community of Growth นะครับเป็น Community ของคนทำธุรกิจอยู่ใน ไลน์ Open Chat นะครับมีคำปรึกษามีคำถามทางธุรกิจเนี่ยตอนนี้กลุ่มหลังบ้านของผมที่ชื่อ Community of Growth เนี่ยให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือกันอย่างดีเลยตอนนี้มีเป็นพันคนแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็มาจอยกันได้นะครับ Community นี้เข้าฟรีนะครับเพราะเราเชื่อว่าสังคมที่ดีคือสังคมที่อยากจะเรียนรู้และแบ่งปันพัฒนาไปด้วยกันและเหมือนเดิมนะครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอยากให้มาแชร์เรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังนะครับและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ